สิบสอง สามัญญวรรค หมวดว่าด้วยธรรมทั่วไป หนึ่ง กายานุปัสสีสูตร ว่าด้วยผู้ควรเจริญกายานุปัสสนา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยังละธรรมหกประการไม่ได้ ก็ไม่อาจพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความเป็นผู้ชอบการงาน สอง ความเป็นผู้ชอบการพูดคุย สาม ความเป็นผู้ชอบการนอนหลับ สี่ ความเป็นผู้ชอบการคลุกคลีด้วยหมู่ ห้า ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย หก ความเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยังละธรรมหกประการนี้แลไม่ได้ ก็ไม่อาจพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกประการได้แล้ว จึงอาจพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความเป็นผู้ชอบการงาน สอง ความเป็นผู้ชอบการพูดคุย สาม ความเป็นผู้ชอบการนอนหลับ สี่ ความเป็นผู้ชอบการคลุกคลีด้วยหมู่ ห้า ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย หก ความเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมหกประการนี้แลได้แล้ว จึงอาจพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ กายานุปัสสีสูตรที่หนึ่ง จบ